จ้าทุกคน มื้อนี้แม่แก้วนะจ้า แม่แก้วพามาผัดหมี่ ผัดหมี่ ผัดหมี่เส้นเล็กนะจ้าเนาะ นี่ ผัดหมี่เส้นเล็ก เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะจ้านี่นี่ ผัดหมี่นี่ก็มีเครื่องมีไอ้กระเทียมนะจ้าแม่ตำกระเทียม ตำกระเทียมแล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็หมูบดนะจ้า มาเบิ่งกันเลยนะจ้าเนาะ ก่อนอื่นเอาน้ำมันพืชใส่นะจ้าเอาน้ำมันพืชใส่เจียวกระเทียมก่อน เจียวกระเทียมก่อนจ้า นี่เจียวกระเทียมให้หอมก่อนเนาะ นี่ เจียวกระเทียมให้หอมก่อน เจียวกระเทียมให้หอมๆนะจ๊ะเนาะ เจียวไปเจียวมา ผัดไปผัดมานะจ๊ะ กระเทียมก็เริ่มหอมแล้วเนาะ กระเทียมก็เริ่มหอมแล้ว หอมแล้ว นี่ บาดนี้ก็เอาหมูใส่เนาะจ้า หมูบดเนาะจ้าเนาะ หมูบดใส่ ใส่หมูบดนะจ้า นี่ ใส่หมูบด เรียบร้อย เรียบร้อยก็เอาเครื่องใส่เลยจ้า อ่า แล้วขาเขียวใส่ ซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็น้ำปลา ตัวนี้น้ำตาลขาดบ่ได้นะจ้าเนาะ ผัดหมี่ต้องใส่น้ำตาลออกหวานๆจักหน่อย แล้วก็รสดีแล้วก็ชูรส ผสมกันนะจ๊ะ อืม ผัดใส่กัน อู้หอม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  จ้า แล้วก็เอาน้ำ เอาน้ำไปเลย จ้า ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำใส่ ใส่ก่อนใส่ลุ้นก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะ ได้หมด นี่ น้ำมะขามเปียกลงเลย นี่น้ำมะขามเปียกจ้ะ ให้เดือด ปล่อยให้เดือดจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ปล่อยให้เดือดนิดนึง ตอนนี้ก็เดือดนะจ้าหม้อเดือด น้ำเดือดแล้วนะจ้า แม่ซิมเบิ่งก่อน อืมอร่อย เอาหมี่ใส่เลย เอาเส้นใส่เลยนะคะ เส้นเล็กใส่เลย อืม เลย ใส่ให้พอเลย อ่า อ่า คอยมาเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวแม่ ให้มันอ่อนๆจ้าผัดหมี่ของเราก็สุกแล้วนะคะ ใส่หอมลงไปเลย หอมโรยลงไปเลยจ้า นี่จ้า เสร็จแล้ว แล้วสุกแล้วโอ้น่ากินบ่จ้าน่ากินบ่ อืมโทษโทษโทษ กินได้จ้าเด้อกินน้ำกันได้จ้า คลิปของแม่ก็มีซ้ำนี้เนาะจ้าเนาะพามาเบิ่งแค่นี้ผัดกินได้จ้าเด้อ รับรองว่าอร่อยแน่ๆเลยขอบคุณมากนะคะสวัสดีจ้า